สวัสดีครับสวัสดีครับ ตัวน่ะโอ้โหคลิปใหม่แล้วนะครับ งานก็ต้องทำนะฮะ ฝนก็ต้องดูนะครับทุกคน มาแล้วอาจจะไม่คุ้มนะฮะ ตอนนี้เขามาส่งของพอดี นะครับ เขามาส่งของพอดีสั่งแบบ พวก ปูนอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มนะครับพวกปูนพวกอิฐบล็อกอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มนะครับ เขาก็มาส่งนะฮะ วันนี้นะครับในสวนก็เป็นการเทพื้นนะทุกคน เนี่ยนะครับเทพื้นห้อง ข้างๆนะฮะ ตรงนี้นะครับ จะขัดพื้น น้องๆเขาก็แบบกำลังขัดพื้น โรยปูนปะเขาเรียกโรยปูนแล้วก็ขัดเตรียมขัดพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ให้มันปะ ก็วันนี้น้องช่างมากัน2คนนะทุกคน น้องช่างมากัน2คนอีกคนนึงไป เข้าไปรับงานต่างหากนะฮะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตรงโซนอื่นนะฮะทุกคน นี่นะครับอีกโซนหนึ่งนะฮะ โซนหนึ่งก็มีน้องอยู่คนหนึ่งทำ ดูพวกต้นไม้อะไรอยู่ข้างหลังนะฮะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูตรงที่ แบบ ห้องน้ำที่เขาทำนะครับรอให้อะไรมันเซ็ตตัวอยู่นะฮะ เนี่ยนะฮะอาจจะรกรุงรังหน่อยนะครับ แต่ปูนก็คงจะแห้งแล้วแหละ นะฮะ ก็คง แบบ สัก 60% แล้วล่ะครับเรื่องโครงสร้างเรื่องอะไรต่างๆนะฮะ เรื่องโครงสร้างเรื่องอะไรต่างๆ ก็คงจะสัก 60% แล้วล่ะครับที่เสร็จไป เนี่ยนะอีกด้านหนึ่งของน้องเขาก็จะขัดปูนอยู่นะฮะ ก็เร่งตามฝน กลัวฝนมันตกลงมาอีกแล้วมันจะแบบทำอะไรไม่ได้อะทุกคน ถ้าฝนตกลงมาบางทีมันก็ต้องหยุดงานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือถ้าฝนตกลงมาแบบ มันก็จะช้าลงไปนะครับ เหมือนจะครึ้ม เหมือนจะฝนจะตกลงมาอีกนะทุกคน เหมือนจะครึ้ม เหมือนจะฝนตกลงมาอีก ก็คอยดูคอยลุ้นนะฮะว่ามันจะตกลงมาไหม แต่คิดว่าถ้ามันตกลงมานู่นฮะ ครึ้ม ยอดดอยสุเทพ โอ้โห ทุกคนฟังเสียงฟ้าร้อง ดอยสุเทพนี่มองไม่เห็นแล้วนะฮะ เหมือนได้ดูข่าวคุณพี่สรยุทธ์บอกว่ามันจะมีพายุเข้ามานะฮะ มันจะมีพายุเข้ามา จำชื่อไม่ได้นะฮะ ดูทุกคน มองไม่เห็นยอดดอยเลยนะครับ มองไม่เห็นยอดดอยเลย เนี่ยเขาก็เพิ่งมาส่งปูนส่งอะไรเมื่อกี้นะฮะ อิฐบงอิฐบล็อกอะไรต่างๆ นะฮะ โอ้โห ฝนจะมาทุกคน ฝนจะมาแล้วนะฮะ นี่ละก็มาอัปเดตให้เห็นคลิปสั้นๆ นะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับ